เหรียญรุ่นแรก ครูบาชัยวงศาพัฒนา หรือครูบาวงศ์ วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ปี สองพันห้าร้อยเก้า บล็อกข้าวต้มนิยม เหรียญสวย ดูง่าย พุทธคุณดีทุกด้าน โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ผู้บูชามีประสบการณ์มากมาย และด้านเมตตามหานิยม โชคลาภก็ดีเยี่ยม ครูบาชัยวงศาพัฒนา ท่านเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่ง ที่เจริญรอยปฏิบัติธรรมตามแนวหลักของครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และมีเมตตาสูงยิ่งนัก ท่านเป็นพระนักพัฒนา เป็นผู้ที่ได้นำชาวเขาชาวกะเหรี่ยงสู่การดำเนินชีพที่ดีขึ้น เหรียญครูบาชัยวงศ์เหรียญนี้จัดสร้างเพื่อสมทบทุนการจัดสร้างศาลา ยาว ห้าสิบสี่ ห้อง จำนวนห้องเท่ากับจำนวนอายุครูบาชัยวงศ์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเก้า ท่านมีอายุ ห้าสิบสี่ ปี ได้ทำพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง โดยท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว และได้นำเหรียญรุ่นแรกทั้งบล็อกข้าวต้มและบล็อกข้าวต้ม เข้าร่วมปลุกเสกเพิ่มในพิธีตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติ ปลุกเสกด้วยคาถาพัน โดยสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ที่ท่านนิมนต์มา ผลัดเวียนกันสวดเจริญพุทธมนต์เทศธรรมหลวงมหาชาติ ถือเป็นสุดยอดแห่งพระคาถา ก่อนการจัดพิธีตั้งธรรมหลวง พระเณรและชาวบ้านได้มาช่วยการเตรียมงานเป็นการใหญ่ ล่วงหน้าอย่างน้อยหลายเดือน เหรียญรุ่นแรกครูบาชัยวงศาพัฒนา เหรียญนี้สวย ดูง่าย หายาก เป็นเหรียญนักบุญของชาวล้านนา เด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาอำนาจ วาสนาบารมี มีโชคลาภโภคทรัพย์ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ